สวัสดีครับ คนผู้ฟังและคนผู้ชมต้อนรับเข้าสู่พึ่งบุญทีวี รายการสาระธรรมสาระชีวิต และสาระบันเทิง พบกัน วันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องของ ผู้ใหญ่ กับเด็ก ไหนมีปัญหามากกว่ากัน <laughs> นะครับ เราคุยแต่เรื่องเด็กมีปัญหา เราคุยแต่เรื่องของโครงการเด็ก โครงการเด็กยากไร้โครงการเด็ก ทำสิ่งที่ไม่ดี นำมาขัดเกลาโครงการ บริจาคโน้นโครงการบริจาคนี้ให้กับเด็กยากจนคนยากไร้ โครงการเด็กโครงการเด็กเต็มไปซะหมดทั้งประเทศเลย นะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรัฐบาล หรือเรื่องราวต่างๆในต่างจังหวัดเนี้ยมีโครงการ ที่จะเกื้อหนุน กับเด็ก มันดีอยู่นะถ้าพูดไปแล้วโครงการแบบนี้มันดีอยู่ ก็อยากให้มีอยู่เรื่อยๆแหละ นะโครงการที่ ทำให้เด็ก ได้มีความรู้สึกดี ต่อสังคม นะ และให้เขาได้ต่อชีวิต ให้เขาได้มีชีวิตที่ มันพร่องน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ นะ แต่ว่ามันมี โครงการนี้มีบ้างไหมเอ่ย โครงการที่ จะมาแก้ไขผู้ใหญ่อะ โครงการที่แก้ไขผู้ใหญ่ที่ไม่ดี <laughs> มันไม่มีโครงการเลยนะ มีแต่โครงการเด็กที่แก้ปัญหาเด็กที่ไม่ดีอันนี้มีเยอะ แต่โครงการที่จะมาแก้ปัญหากับผู้ใหญ่ ผมยังไม่เห็นเลยนะ ว่าที่เป็นโครงการหลักๆ ที่ทางรัฐบาลหรือว่าทางองค์กร เล็กๆๆๆๆขึ้นไปจนถึงใหญ่จนถึง รัฐบาลนั่นแหละ นะครับ ไม่มีว่าจะเป็นโครงการที่ทำให้ผู้ใหญ่ รู้ สำนึก ของการที่จะ นำพาสังคม ไปสู่ความเป็นสังคมที่เจริญในทางจิตใจในทางจิตวิญญาณ โครงการที่ ให้ผู้ใหญ่ ที่ยัง ไม่ค่อยที่จะ บริหารงาน ให้เกิดการพัฒนาอย่างจริงจัง ไม่เคยมีโครงการให้ผู้ใหญ่รู้จัก ก่อนที่จะเข้าไป บริหาร ประเทศหรือบริหารองค์กรต่างๆ โครงการเหล่านี้ไม่ค่อยที่จะมี นะ ถ้ามีก็เป็นเพียงแต่ว่าวาระการประชุม วาระการประชุมโน่นวาระการประชุมนี่วาระการประชุมนั่น นะ แล้วก็มาประชุมกัน ก็มีการพูดการ คุยการบอกการกล่าวกันอันนั้นมี นะเห็นมีหลายที่แหละแบบนั้นนะครับแต่ว่าที่เป็นโครงการเลยนะโครงการเมืองกับ โครงการเด็กยากไร้โครงการ เด็กที่ขาดความรู้ โครงการที่เด็กขาด พร่อง ตรงนั้น ก็จะเข้าไปช่วยเหลือตรงนี้แบบนี้นะ โครงการที่มันเห็นชัดๆโครงการที่ทำให้เกิดการพัฒนา ของจิตใจเด็กนะ ให้ก้าวหน้า ให้มีความรู้สึกว่าเด็กอบอุ่นขึ้น นะเด็กไม่ได้ทอดทิ้ง แบบนี้เราก็เห็นกัน อยู่ทั่วไป นะ แต่เรามา คิดดูว่า ประเทศเราเนี่ยนะ เด็กอะบกพร่องอะมันมี เด็กที่มีปัญหามันมี นะ เด็กที่เกเร ก็มี เด็กที่ไม่ค่อยเอาไหนก็มี แล้วเด็ก อีกกลุ่มหนึ่งที่เอาไหนล่ะครับ ก็มีมากไม่ใช่มีน้อยนะมีมาก ผมว่าเด็ก เนี่ยยุครุ่นนี้แหละ นะ ยุครุ่นนี้แหละเด็กเนี่ย คนที่มีความรู้สึกดีๆ คนที่มีเป้าหมาย คนที่มีความรู้ คนที่มีความชัดเจนในทางแนวคิด นะ แนวปฏิบัติ นะ ผมว่าเด็ก ยุคนี้ มีเยอะกว่าเด็กที่ เกเรเสียด้วยซ้ำ แต่ว่าเด็กที่เกเรเนี่ย ส่วนใหญ่ข่าวเขาจะชอบตี นะชอบเอาไปตีเอาไปเป็นข่าว ส่วนเด็กดีๆเนี่ย ที่มีอยู่ถมเถไปในเมืองไทยเนี่ย เขาก็ไม่ค่อยตีหรอก ข่าวก็ไม่ค่อยตีกัน นะ โน่ไปตีเรื่องราวที่เกี่ยวกับเรื่องของ อะไรอะที่มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะ ไอ้เรื่องเกี่ยวกับอะไรนะ เรื่อง ไอ้ไสยศาสตร์เรื่อง เวทมนต์คาถา เรื่องที่ตอนนี้ไอ้ที่ว่า เชื่อมใจเชื่อมอะไรล่ะ ผมก็ไม่ได้ฟังเท่าไหร่นะ เพราะเรื่องแบบนี้ฟังแล้วมันมีแต่ทำให้สมองนี่เสื่อมต่ำลง นะที่มี อาจารย์โน่นอาจารย์นี่ แก้ปัญหาโน่นแก้ยานี่แก้นั่นแก้โรคแก้โรคอะไรรักษาโน่นรักษานี่ ข่าวเอามาตีกันจัง ไปตีทำไมล่ะครับ ยิ่งเขาทำไม่ก็ถูกแล้วไปตีทำไมมันให้มันเกิดดังขึ้นมาไปตีทำไม คนที่จะไปแบบนั้นน่ะ คนที่ไปเชื่อคนแบบนั้นน่ะปล่อยเขาเชื่อไป เราแก้ไขอะไรเขาไม่ได้ นะคนที่เชื่อแบบไสยศาสตร์แบบนั้นก็เราก็ไม่ได้ว่าเขาเชื่อไปเถอะ ให้เขาเชื่อไป จะมีไอ้ กลุ่มนี้ มีความศักดิ์สิทธิ์อย่างโน้นกลุ่มนี้มีความเชื่อมใจอย่างนี้ เชื่อมโยงเชื่อมอะไรกันรู้กัน โห มองข้ามหน้าข้ามตาพระอริยสงฆ์ไปได้ และยังไม่เข้าใจคำสอนของพระพุทธเจ้าเลย และคนที่ไปหลงคารมคนแบบนี้ ในเมืองไทยมีเยอะ ไป ก็อย่าไปสนใจก็ปล่อยเขาไปเราก็ไม่ได้ว่าเขานะแต่ว่า กลุ่มพวกนี้ส่วนใหญ่แล้วเขาก็ไม่ค่อยที่จะเชื่อ ในทางที่พิสูจน์ได้หรอก ในทางที่เป็นว่าลักษณะที่ว่าเหมือน มานับถือพุทธ แบบพุทธที่แท้จริงๆ พุทธที่พิสูจน์ได้ เขาไม่เชื่อ บุคคลประเภทที่ไปไสยศาสตร์แล้ว บุคคลที่งมงายบุคคลที่มีมิจฉา นะบุคคลที่มีมิจฉาเนี่ยปล่อยไปเถอะ ปล่อยเขาไป พอถึงเวลาแล้ว หมดตัวแล้วจึงจะรู้ หมดตัวหมดตูดหมดอะไรก็ว่ากันไปหมด เนี่ยอย่างในวิทยุก็มีนะเยอะแยะไปซะหมดเลย โดน ไม่ใช่เขาหลอกนะ ผู้ที่ตั้งเป็นอาจารย์ผู้ที่ตั้งเป็นตัวเป็น อาจารย์สำนักนู่นสำนักนี่ หรือว่าอะไรก็ตามแต่นะ พวกนี้เขามีหนทางของเขา เขาทำมาหากินของเขา ไอ้คนที่ไปหลงคารมนั่นแหละ ช่วยอะไรไม่ได้ นะก็นับถือศาสนาพุทธแล้วก็ต้องรู้ว่าพุทธเป็นศาสนาที่สามารถพิสูจน์ได้ ก็ทำไปสิ ผมก็ไม่ค่อยที่จะให้ค่าและไม่ค่อยดูสักเท่าไหร่ ไม่ใช่ว่าจะไป ดูถูกเหยียดหยาม ไอ้พวกที่ทำแบบนี้นะ ผมสนใจว่า เมื่อไหร่ ที่องค์กรต่างๆให้มีโครงการอบรมผู้ใหญ่บ้าง มันมีแต่โครงการอบรมเด็กทั้งนั้น อบรมเด็ก เหมือนที่ว่าตอนแรกๆอบรมเด็กนู่นเด็กนี่ เต็มไปหมดเลยแต่อบรมผู้ใหญ่ ให้ไปทำงานให้กับบ้านเมือง หรือว่าให้ไปทำงานในองค์กร เอกชนปัญหาไม่มีหรอก นะเอกชนปัญหาไม่มีหรอกส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาเกี่ยวเรื่องของรัฐ นะองค์กรของรัฐนี่เป็นส่วนใหญ่ นะ เอาพูดง่ายๆเลยเนี่ย ข้าราชการประจำหรือข้าราชการการเมืองเนี่ย ทั้งสองข้าราชการเนี่ย มีโครงการที่จะอบรมพวกเขากันไหมล่ะ แล้วพวกเหล่านี้ก็ผมเห็นนะ ยังไปเที่ยวเชื่อไสยศาสตร์กันงมงายกันเยอะมาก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 เลย และประเทศเราจะเจริญได้ยังไง ในเมื่อผู้หลักผู้ใหญ่ก็มีแต่ความเชื่องมงายอยู่กับสิ่งที่เป็นไสยศาสตร์ นะ แต่เด็กๆสิครับ น้อยนัก โดยเฉพาะเด็กในยุคนี้ที่จะไปลงในเรื่องราวของไสยศาสตร์เรื่องราวของขลังเด็กยุคนี้เขาไม่มีค่าเขาไม่ตีค่าให้กับ ไอ้สิ่งเหล่านี้เลย เด็กเหล่านี้ก็ทำอะไรก็ทำด้วยการที่ เขาเห็นเขาพิสูจน์ก็ทำ แล้วก็เกิดเป็นจริง และพัฒนาขึ้นได้แต่ว่าผู้ใหญ่ล่ะเป็นผู้ที่กดเด็กลงมาต่างหาก ผู้ใหญ่นึกว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วดีไปหมดทุกอย่างผู้ใหญ่แล้วจะต้องอบรมเด็ก ผู้ใหญ่แล้วจะต้องมีโครงการอบรมโน่นผู้ใหญ่แต่ผู้ใหญ่นั่นแหละ สมควรที่จะต้องถูกอบรม ไม่ได้คิดอะไรเลย นะ ที่เนี่ยที่บ้านเมืองยุ่งเหยิงที่ประเทศวุ่นวายที่บ้านเมืองเนี่ยเป็นอยู่อย่างเงี้ย เนี่ยชาวบ้านชาวช่องชาวสวนชาวไร่ชาวนาทุกอย่างเนี่ย จะตายแหล่ไม่ตายแหล่กันอยู่แล้ว เศรษฐกิจก็จะตายแหล่ไม่ตายแหล่อยู่แล้ว การทำมาหากินนี่ฝืดเคืองแล้ว ผมไปที่ไหนนะเห็นหมดสังเกตหมดเลย ไปที่จังหวัดไหนอำเภอไหนก็สังเกตหมด พี่น้องประชาชนหน้าซีดหน้าเซลกันไม่รู้จะทำยังไงได้ แต่ผู้ใหญ่ก็ยังไม่ทำความเข้าใจกับสิ่ง ที่มันเกิดขึ้นอ่ะ เอาละผู้ใหญ่ไม่ต้องมีโครงการอะไรก็โครงการอบรมตัวเองอ่ะมีไหมล่ะ ผู้ใหญ่โครงการอบรมตัวเองอ่ะ อบรมตัวเองก่อนที่จะไปอบรมเด็ก ไอเด็กผิดอ่ะ มันก็ไม่น่าเกลียดถ้าผู้ใหญ่ผิด จริงไหมครับ เอาอย่างสมมติว่าผมเนี่ยนะบริหารงานของผมเนี่ย ผมเองก็เคยผิดพลาด เหล่านั้นถามว่าผมโทษใคร ผมไปโทษ เด็กพนักงานใน KOY ผมไปโทษพนักงานเหล่านี้ได้ไหม โทษเด็กเหล่านั้นไม่ได้เด็กเหล่านั้นต้องทำตามที่เราสั่ง ที่จะโทษก็โทษเราเองคือโทษผม <coughs> ผมก็ไม่ใช่ว่าจะถูกทุกอย่างในการทำงาน ผมก็มีความผิดเยอะ อายุ60กว่าแล้วยังทำงานผิดพลาดก็เยอะไม่ใช่ไม่เยอะนะ แต่ตัวเองก็พยายามอบรมตัวเองอยู่ ว่าทำอย่างไร ว่าให้ตัวเองนี่แหละ ทำในสิ่งที่ดีๆให้เด็กๆเห็น ก็ทำอยู่ นะก็ทำอยู่แล้วก็ทำมานานแล้วด้วย แต่ผู้ใหญ่บางคนแก่แล้วแก่เลยไง คือยังไม่รู้ตัวเองว่าตัวเองอยู่ในสถานะใดและจะต้องทำอย่างไร โดยเฉพาะกินเงินเดือนของรัฐบาลก็เหมือนกับกินเงินของชาวบ้านนั่นแหละ กินเงินเดือนรัฐบาลจริงแต่รัฐบาลก็ได้มาจากชาวบ้าน ผมว่าเลยในประเทศหนึ่งเนี่ยถ้าไม่มีคนจนเนี่ย คนรวยก็ไม่มีหรอก ก่อนที่จะมีคนรวยได้มันต้องมีคนจนอยู่ก่อน คนรวยย่อมมาจากคนจน พวกเศรษฐีพันล้านหมื่นล้านแสนล้านอะไรก็แล้วแต่พวกนั้นถ้าไม่มีคนจนพวกนั้นก็จะไม่ได้รวยอย่างนี้ อ้าวผมว่าผมพูดถูกไหม คุณผู้ชมที่นั่งอยู่หน้าจอโทรศัพท์เนี่ย ผมว่าผมพูดถูกไหม บางสิ่งผมก็พูดผิดเหมือนกันนะไม่ใช่ไม่ผิดนะ พอพูดผิดแล้วเราก็ไปดูตัวเราเอง บางทีเราก็ผิดไปแล้วนะ เราก็มาแก้ไข ผิดไปแล้วนะแก้ไขแต่ว่าถ้าอย่างนี้เนี่ย ถ้าเราคิดว่าเรากินเงินเดือนของประชาชนเนี่ย ก็รู้จักอบรมตัวเองมีโครงการบ้างสิโครงการที่จะ เวลาเข้าไปทำงานน่ะแต่ละครั้งน่ะ เวลาประมาณเท่าไหร่ เดี๋ยวนี้เอกชนเขาทำงานเขาไม่มีเวลาพักเที่ยงกันนะ ผมสังเกตนะเวลาไปธุระในองค์กรของเอกชนเนี่ยเขาไม่ได้พักเที่ยงกัน พักเที่ยงก็เขาก็หมุนเวียนผัดกัน ทานข้าวเที่ยงกินข้าวเที่ยง เขาไม่ได้มีเวลาหยุดปิดเลย1 ชั่วโมงไม่มี ของเอกชนที่เราสังเกตแล้วนะที่เราเข้าไปทำธุระเนี่ยไม่มีหยุดเลย8 โมงเช้าบรรเลงเลย จะไปเลือก4 โมงหรือ5 โมงก็แล้วแต่องค์กรที่จะมีการกฎเกณฑ์กัน แต่ถ้าหากว่าเป็นองค์กรของรัฐแหละ บ่ายโมง 12 ถึงบ่ายโมงนะเงียบกริบ แล้วทำไมไม่มาบริหารให้มัน คล้ายๆกับองค์กรของเอกชนนะ เนี่ยที่องค์กรเอกชนเจริญไปเพราะว่าเขาทำงานทุกเม็ดทุกเวลา เขาทำงานทุกเม็ดทุกเวลาเวลาของเขาแต่ละนาทีมีความสำคัญยิ่ง แต่ถ้าองค์กรของรัฐเนี่ย นะ แต่ละนาทีแต่ละนาทีสูญเปล่าอย่างยิ่ง มันแปลกนะ นี่แหละผมคิดว่าโครงการอบรมผู้ใหญ่มันน่าจะต้องมีนะ ผมคิดว่าถ้าหากว่าผู้นำผู้ใหญ่ นะ ทำถูก ทำดี ทำแล้วพัฒนาไปในทางที่เจริญขึ้น ทำแล้วมีประโยชน์ต่อสังคม พูดตาม หรือจะพูดง่ายๆว่าคือเด็กๆโอเคละในเมื่อ อายุมากแล้วก็ตามแต่ถ้าเป็นผู้ตามอยู่ก็ขอถือว่าเด็กๆในองค์กรนั้นๆ นะ เพราะฉะนั้นการที่ มีโครงการอบรมผู้ใหญ่โดยเฉพาะผู้ใหญ่ที่ กินเงินของรัฐกินเงินของพี่น้องประชาชนเนี่ย ไม่มีเลย พอคิดว่าเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็คือผู้นำแล้ว พอคิดว่าเป็นรัฐมนตรีแล้วก็คือผู้นำแล้ว พอเป็นอธิบดี พอเป็นปลัด อะไรก็แล้วแต่นะ คิดว่าตัวเองนั้นเป็นผู้นำเป็นทำอะไรไม่ผิดแล้ว ทำถูกทุกอย่างแล้ว เวลาจะโทษอะไรก็โทษเด็ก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 ผิดทั้งนั้น ผู้ใหญ่ไม่ผิดเลย รัฐบาลควรมีโครงการอบรมผู้ใหญ่กันบ้าง ไม่ต้องอะไรมากหรอก เพียงบอกผู้ใหญ่ให้ทำตาม ศาสนาประจำชาติอะ ศาสนาอะไรล่ะครับศาสนาพุทธอะ ผู้ใหญ่มีไหม มีสักข้อหนึ่งไหม นะผู้ใหญ่ผมเองเมื่อก่อนก็ ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ก็ไม่ได้ข้อห้าก็ไม่ได้ แต่พอเราอบรมตัวเอง อบรมตัวเองนะ ไม่ต้องให้ใครมาอบรมหรอกอบรมตัวเอง เราก็พัฒนาขึ้นเราก็ก้าวหน้าขึ้นทางใจ ก้าวหน้าในทางปฏิบัติ ในประเทศอยู่อย่างเงี้ย ผมถามว่าเด็กไปทำเหรอ เด็กไปทำไหมเยาวชนไปทำให้ประเทศ แบบนี้ไหม ผู้ใหญ่ทั้งนั้นแหละ เด็กไม่สามารถที่ทำให้ประเทศ ต้องเป็นประเทศที่เนี่ยทุกวันนี้เนี่ยดูดิ อากาศร้อน ก็มันมาจากพิษภัยของธรรมชาติ เด็กไปสามารถที่จะไปทำลายธรรมชาติได้ไหมเด็กจะเอาแรงจากไหนจะเอางบประมาณอย่างไหนไปทำสิ่งที่มันเสียไม่มี โครงการเหล่านี้ที่ทำให้แดดร้อนระอุไปทั้งโลกเนี่ย นี่ผมพูดนี้ทั่วไปทั้งโลกเลยนะ ผู้ใหญ่ทั้งนั้น โครงการจะรบราฆ่าฟันกันในประเทศรบราฆ่าฟันในกันในโลกเนี่ย เด็กคิดเหรอ เด็กคิดไหมเด็กไม่ได้คิดผู้ใหญ่คิดทั้งนั้น และคนที่ทำก็คือผู้ใหญ่ทั้งนั้น ไม่รู้จะตั้งโครงการอบรมผู้ใหญ่ว่าอย่างไรดีนะ อบรมตั้งแต่หัวหน้ารัฐบาลเลยอบรมตั้งแต่ท่านนายกรัฐมนตรีลงมารัฐมนตรี ลัดหล่อนลงมาเรื่อยๆๆๆใครจะไปกล้าอบรมผู้นำอ่ะ ผู้นำผิดใครจะไปกล้าอบรม อบรมกันในสภาก็เป็นเพียงแต่ว่าเหมือนกับการแสดง อบรมกันในสภาพูดคุยกันในสภา ไอ้พรรค ไอ้คน ที่มีความตั้งใจที่จะทำงาน ก็มีนั่นแหละในสภา แต่ไอ้คนที่มันไม่มีคิดที่จะมีกระจิตกระใจที่จะสร้างสรรค์ให้ประเทศชาติมันมีมากกว่าคนที่คิดจริงจัง ให้เกิดการพัฒนา ผมว่านะ ไอ้โครงการอบรมผู้ใหญ่มันน่าจะมีนะ ไอ้องค์กรของรัฐนี่แหละ องค์กรของเอกชนเนี่ยไม่ต้องไปห่วงเขาหรอก เพราะว่าเวลาทุกนาทีของเขามีความเป็น พัฒนาอยู่ตลอดเวลา นะ พัฒนาอยู่ตลอดเวลาแต่องค์กรของรัฐเนี่ยมันจะพัฒนาไปได้แบบไหน นี่เดี๋ยวถ้าเราพูดอย่างนี้ก็คนของรัฐก็ไม่ชอบเราอีก นะแต่ก็เราพูดความจริงไง นะ พอเราพูดความจริงออกมาเนี่ยมันก็ ถ้าเราได้มีการอบรมผู้หลักผู้ใหญ่ อบรมผู้นำ นะ อบรมผู้นำ องค์กรบ้าง ไม่จะต้องอบรมอะไรมากอบรมว่า ประเทศเราคือประเทศที่นับถือศาสนาพุทธกันเป็นหลักเป็นเกณฑ์ เป็นแก่น ก็ผู้ใหญ่นี่แหละ ต้องทำตามศีลที่เป็น ศาสนาประจำชาติ ก็คือศาสนาพุทธ ถ้าหากว่าผู้นำนะ มีศีลสักข้อหรือสองข้อเนี่ยนะ อย่าให้ต้องมากเลยเอาแค่ศีลข้อที่หนึ่งข้อเดียว ประเทศเราเจริญแล้วประเทศเรารับรองว่าเจริญมากเจริญมหาศาล ไอ้เจริญที่ว่าเจริญนี่คือเจริญทางใจนะ ไอ้ตัวที่เจริญทางวัตถุนะผมก็ มันเจริญประเทศไทยเจริญอยู่แล้วในเรื่องทางวัตถุนะ ไปที่จังหวัดไหนมีตึกรามบ้านช่องมีไฟมีถนนมีทุกอย่างประเทศไทยเนี่ยสุดยอด ประเทศไทยเรื่องการพัฒนา ด้านวัตถุเนี่ยผมว่าไม่แพ้ในชาติไหน แต่ในเรื่องของการพัฒนาทางด้านจิตใจเนี่ย มันแทบจะล้มหายตายจากไม่มีเลย ปล่อยให้ นะ ปล่อยให้คนแต่ละคนต่างก็ ดิ้นรนด้วยตัวเองไป นะ ใครคิดยังไงก็ทำไป นะใครคิดชั่วก็ ทำไปใครคิดดีก็ทำไป ไอ้เด็กนะ ผมว่าเด็กจริงๆแล้วเขาคิด เด็กคิดร้ายเนี่ยมันไม่มีนะผมว่า เพราะเด็กๆนี่มันอ่อนต่อโลก เด็กจะคิดอะไรซับซ้อนเหมือนผู้ใหญ่มันคงยาก ผู้ใหญ่ในคิดซับซ้อนมากเลย ซ่อนไว้ซ่อนมุมนี้ซ่อนมุมนั้นไว้ ซ่อนไว้ไม่รู้กี่ชั้นนะ เวลาจะมีโครงการอะไรสักอย่างเนี่ย จะมีการวางแผน ไม่รู้กี่ชั้นนะ ผู้ใหญ่วางแผนจนรู้ล่วงหน้า <coughs> โทษทีครับ ผู้ใหญ่ได้วางแผนโดยเฉพาะผู้นำนะวางแผนไว้ อีก5 ปีรู้แล้วว่าประเทศไทยจะเป็นต่อไปอย่างไร แต่ในฐานะที่เด็กๆไม่รู้เลยว่า ต่อไปเนี่ยประเทศจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง อาทิตย์หน้าเนี่ยว่าแต่5 ปีเลยครับ เด็กๆเขาไม่รู้ ว่าอีก5 วันเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นกับประเทศแต่ ผู้นำลักษณะของรัฐเกี่ยวกับของรัฐเนี่ยรู้แล้ว นะโดยเฉพาะเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องรัฐบาลเนี่ยเขารู้แล้ว นะ ว่าเนี่ยอีก5 ปีประเทศไทยจะเกิดตรงนี้ นะถ้าเกิดตรงนี้แล้วเราจะต้องไปซื้อตรงนั้นดักไว้ก่อน อีก10 ปีจะเกิดนี้ขึ้นมา พอจะเกิดนี้ขึ้นมาก็ไปซื้อดักไว้ก่อนไปกักไว้ก่อน กักไว้แต่แล้วก็เอาไปจำหน่ายอะไรก็ว่ากันไป เขารู้ล่วงหน้าไปแล้วทำไมเขาไม่บอก ทำไมเขาไม่อบรมตรงนี้บ้างถ้าผู้หลักผู้ใหญ่รู้ ในสิ่งที่มันไม่สมควรที่จะต้องปิดบังนะ ในเรื่องราวของเรื่องการปิดบัง มันเป็นเรื่องของรัฐบางเรื่องก็ต้องปิดบังอันนี้เข้าใจ แต่บางเรื่องที่สมควรที่จะให้ประชาชนรู้ก็ให้ประชาชนเขารู้ไปซะ อย่ารู้แต่คนในฐานะของเป็นผู้นำแต่ละองค์กรของรัฐแบบนั้นให้เด็ก ให้ชาวบ้านได้รู้บ้าง ชาวบ้านอยู่อย่างไม่รู้เลยว่าอะไรต่ออะไรจะเกิดขึ้นยังไงบ้าง วันนี้ นะเอาค่าแก๊สเป็นอย่างนี้ เอาอีกวันหนึ่งค่าแก๊สขึ้นแบบนู้น เอาน้ำมันแบบนี้วันนี้ขึ้นอย่างนี้ พอไปอีกวันเอาราคาขึ้นอย่างโน้นอย่างนี้อีก นะปาล์มราคาเอาเดี๋ยว ขึ้น ได้ลงไอ้นั่นเราไม่ว่าหรอก แต่ให้ชาวบ้านรู้ล่วงหน้าบ้าง ไม่ใช่รู้แต่ผู้นำของรัฐ นะให้ชาวบ้านได้รับรู้ความจริงบ้างว่า อันนี้นะมันสมควรที่จะต้องให้ชาวบ้านรับรู้ อย่าเก็บซ่อนเงื่อนแล้วก็มีการวางหมากวางแผนกัน ซะจนประชาชนนี่งงกันไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้นผมก็พูดอะไรมากไม่ได้บอกแต่เพียงว่าเนี่ยถ้าสรุปกันคร่าวๆนะ ผู้ใหญ่กับเด็กเนี่ยใครมีปัญหามากกว่ากันล่ะ อันนี้ผมก็ไม่ได้บอกว่าใครมีปัญหามากกว่ากัน คนที่ชมทั้งหลายเอาไปคิดกันดู ว่าเด็กกับผู้ใหญ่ไหนล่ะครับที่มีปัญหาต่อประเทศมากกว่ากัน นะ เอาละวันนี้ก็ขอขอบคุณ ท่านที่ ใฝ่ธรรมทุกท่านวันนี้มันไม่ได้เป็นเรื่องธรรมเท่าไหร่ เพราะว่าผู้ใหญ่มันไม่ค่อยทำนะ ผู้ใหญ่ไม่ค่อยมาในเรื่องศีลธรรม ผู้ใหญ่ส่วนใหญ่จะออกไปเป็น ออกนอกศีลธรรมอยู่เรื่อย เด็กๆกับเขาได้อยู่ในร่องในรอยนั่นแหละ ถึงว่าอยู่นอกร่องนอกรอยบ้างมันก็มี มันก็เป็นของธรรมดาเพราะเด็กเนี่ย มันก็คิดได้ประมาณเด็กไงแต่ผู้ใหญ่เนี่ยผ่านโลกมามากแล้วเป็นผู้นำองค์กรของรัฐผู้นำนี่ผู้นำนั่นผู้นำโน่นทำอะไร ให้เห็นเด็กให้เด็กเห็น ไม่ใช่อะไรหรอกเด็กจะได้ทำตาม ก็เหมือนกับยกตัวอย่างคุณครูโรงเรียนเนี่ย ห้ามเด็กเปล่าๆอย่าไปเล่นการพนันอย่าไปสูบบุหรี่อย่าไปกินเหล้านะ เด็ก ก็ทำท่าจะไม่กล้าทำอ่ะ แต่บอยออกมาข้างนอกเห็นคนที่บอกอ่ะเห็นคุณครูที่สอนเด็กว่าอย่าไปกินเหล้าอย่าไป เล่นการพนันอย่าไปเที่ยวกลางคืนอย่าไปแล้วเขาก็ทำซะเองแล้วเด็กจะเชื่อได้ยังไงมันเด็กก็ไม่เชื่อ จริงไหมครับ เนี่ย ผู้ใหญ่แหละครับ กับเด็ก ไหนมีปัญหามากกว่ากัน วันนี้ผมต้องลำลาคุณผู้ชมกันไปก่อน พบกันใหม่กันในตอนต่อไปนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความโชคดี นะเรา แก้ไขตัวเองกัน อบรมตัวเองกัน ฝึกฝักใฝ่ในสิ่งที่ดีนะครับ แล้วเราจะได้ดีวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ